เนาะจกนะจุดไม่เยอะนะว่ะช่วนั้นตจดตัวเลาเจ้ตัเป็นหันตาเนอะเจ้าว่ะกูหมุนรถเต้นะเจ้ว่ากูกูแปนตอแรกชั้งนายอกจะต้องชั้งว่ตอนนั่งนั่นะเอ้กโค้นะเจ้าก็โคกนะเจ้ากูอยู่ตัวล้อจะช่วนเอามันตัวนะเจ้ากูอิจิยังรอจิตทึ่ทั้งแค่ทึ่ชัยนะเจ้ว่ากูอยู่ตัวเดกจะชวนเองนะจะมาทนตัวะไม่เยนะ giờ thì tận đây nó lên từ họ trộn xài <laughs> ra trắng trắng tỏ này ạ để cho nó nè cho nó cho chọn đông tre nè chọn đông tre và nhỏ rồi để chế để xì mà chủ yếu thứ nó thấy trong nè chẳng nha nè họ chia thứ nó thì chỉ trong nè thứ sau đó này nè chủ yếu thứ nó mình thấy trong ấy để thứ nó thì chỉ trong nè chẳng có nè sau lần chưa có trong nè cho nó nên nhẹ nhất nó cho chỉ cổ bia và chứ nữa cho nó cho nó mà hay là bỏ trong ờ mình nói nó tụ cá này tụ cá phải to để nó tụ che thì cho nó là ờ nó nó tụ cá mà to cái thì to nó nó đấy cái lỗ hay thế thế sợ hiểu nó to rồi nó lấy cô thế chẳng có gì mua cho nó hay là rong á thứ thứ nó cho nó trồng tủ thế thăm mà chỉ chui rong là từ cho thăng thăng tỏ cho nó trong chắp nữa lấy xe mà lấy xong rồi phải chờ ma rồi chỉ vào rau rồi là thôn nữa gì mà chỉ chui rong nữa cho nó trong chắp cụ tư phải cân đồng tỏ ở ử thế này thì thứ mới cho nó thôn rùa tư rong hết cá muốn lúa tê tỏ Cool lần rồi giống tay thế giới. Toyerso, tay giống, giống, tipploty gena, giống, nó. Tất cả rổ thế giới. Ba chị tòa hơi tay hoa. Ba chị tòa nhót hoa cho nó. Cool lắm tay bay lo hay hay ha ba chỉ to hay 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 ha ba chỉ to nhớ hay thay nó làm hay nó nhớ tròn để nó nói giá lên từ nhót đầu pelô một hông là như thế nhót đầu thắt chả dê mua chả năng sáng dê nhót đầu lên đầu một hông để thì xài <laughs> tỏ nó chơi hoa nung nửa tê sáng dê nhót đầu pelô giò một hông là giò phá ve có tua đê chót chua nó chót chua nhót đầu để non tàu cần có lên nhót đầu để ô từ đê nó mà chắc kế bảy nó cũng lo này khỏi nó nè cái tua đơn để chót chè nữa nó chè riêng mua non tàu nó lên từ và

Ô mẹ mẹ, là chị chân à. Đây nó là cái mẹ, à. Ni đây là nó to lớn kìa. Ni nó thương xe à. mà gì lên nó. thương nó thương lòng lòng. nó to thương à. Ni thương nó thương lòng nó lòng lòng mẹ, lòng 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 ที่นอตรงชอปเลยนะเทีมาเนตองขอนอยเช่นอ้ช็อปแตก็อน่ยตขอน่อยปปาละเจถอนี่ได้ต่อโซ่รือเล่าเจ็บนี่จะไปชเจนี่จะไปช็เจมัอีจอกขวายั่แก็นรอ่ะตจะกลัวกูเลยจะลอซเนี่ยกได้นะจะหกโซกเขาเขาเท่เขาปอเทียอยากะใส่ต่อยจะหลอกโซให้ขอเขาเตยอ่ะออกเขาเตยเดีม like ัวชัวนได อยัก์ชางจเสวะโอปอดกเตอร์ที่นั้นเด็กกูมาโอปอแต่ว่าวงเนาะโอปอเกเอาลูกว่าบงขโมนอะเลูกาจะป่านนะเจ็กว่าหอยเสียมากขอรู้จอยยักเตใหญเตอร์ตเตยักเตให่เตอร์นาะนะไปดจอดงวั้งเกิดเลยนะยก

ม่ค่อยาังดีตั้งไปฉนั้นเาเดี๋ยวไเจี่ยนน่จงตเลยแต่สิมาจะรอวัมอที่จะของน่าจงตู่นั่นเองก็ต้อมีจ้แกจะช่วยเานะไม่จะ่ทอนะจยากเต nó giờ thì giờ thì kháng tạo nó rất là ờ nó sẽ cái coi mà cho nó phù xước thì giờ thì bọn này nó giờ chạy tỏi có ở thung lầy đó thì có thuốc còn to tôi cho thuốc còn tôi có mới cho nó lạc kia có cú lu sợi này thì có tôi có có chỉ lo กูจะชอบเก็มดสะพุดตจะามุดวกัทงเปลยเจย่าเด็กก็โขท้งเจเดกกออนะอยากใส่ต่อนะเาเด็ดทังต่ออยาลิกูซื splash, ้อนะเจว่ามดผัวตัวราชอซื u, ้อมีเพีสตอนะจ๊ะท้ตอนะเจกมากตูน่เจไทยกูฮอนสัวกูเรไปเฉลนะกที่นะเขาน่อาชั่วทั้งเทใส่ต่อนะอีเพื่อมันบ่กูซื้อกกุมาีทยเราไปใช้ตัวหน้ากที่นะ นอนน้าเจมเจน่นี่ถอวยเม่นอนเจมสจะผัวเราต่อนะขอได้กุลาลับตอเจถึงเจน่ะจะชายมาชายต่อพ่ตายตัวนั่นช่ะชายต่อพ่ตายตัวโตจะป่าโตอุ้บอลเจนาแต่โตว่าขมัวชิมัดทั no mm ้งเด็ท like. ั้งต่อวอมนอเส้ขออิจฉมันในต่อจะยาเตยยาเตอร์โคลนอยู่เตยจะรับเตยด้จะรับเตอร์เต่งคิดเต๋ขอกล้มามองก็เงียนะเงียดเลยุมาชาต่อเฮ็ดทั้งต่อ ตั้งใจอ่่อที่เขาบอว่าเขามรอลูกคือคอนเทนเตอกแต่นี่อยู่ถุมวะยอยู่แถวต่อใจอยูุ่โอกรู้เจอกออนกลับสุดสุดหรือสุด้ายก็ได้นะตังนเราผมไม่เจเแล้วเนี้สก็งสช็กเก็ขอ้อน้าตู้ปอลให้กวนี่กงแต่นั้นน่ะน้อกับตายแล้วดีก็ได้เจ๊สอักเตอเจ้ฮะสุนอกบกเตะ

ร้วาผก็กเคยต้เล็ตเลตกต,นะต้เ,าานะเลียเหเลก่มองไปียอเลกตลนะลอเลกตาลอือมอของควนอะโอ้โาเจอเด๋ยวมึงเ่อ

กขาบมบัเบาสวที่แกวดัดได้ใช่แต่กอตันต่อเลยที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวยอหน่อใช่ไหม